ดีเจดาว อุ๋ย เป๊กแมน การิน คว้ารางวัลสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี ในงาน Thailand Influencer Awards สองพันยี่สิบสี่ ปังไม่ไหว เมื่อเหล่าคนวงการบันเทิงหันมาทำคอนเทนต์ ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองจนมีแฟนคลับติดตามมากมาย อย่างดีเจดาวณัฐภัสสร สิมเสถียร เป๊กเปรมมนัส สุวรรณานนท์ อุ๋ยบุตรดาเบลส หรือนาทีเอกวิจิตร แมนการินภัทราพัฒน์ที่ทำคอนเทนต์น้ำดี โดนใจผู้ชมและคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจนสามารถคว้ารางวัลสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปีในงาน The Mall Life Store Presents Thailand Influencer Award by Tellscore ภายใต้แนวคิด The Future is Yours จัดโดยบริษัทเทลสกอร์จำกัดผู้นำด้าน Influencer Marketing Platform มาครบวงจรชั้นนำของไทยร่วมกับบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด พร้อมพันธมิตรณ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิเมื่อวันก่อนโดยงานนี้ดีเจดาวณัฐภัสสร สิมเสถียรที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ Mix and Match เสื้อผ้า ในชื่อ ซีสดาวบน TikTok และ Instagram ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในหมวด Best Fashion Influencer Award ซึ่งดีเจดาวบอกว่าดีใจมากและก็ยังงงๆอยู่ว่าทุกวันนี้เราใช้คำว่า Influ ได้หรือยังดาวรู้แค่ว่าดาวอยากทำคอนเทนต์แบบไหนทำเพื่ออะไร แล้วดาวก็มีความสุขกับสิ่งนี้มากๆ พอได้รู้ว่ามีชื่อเข้าชิงดาวว่ามันคือกำไรชีวิตเราแล้ว ที่ทุกวันนี้เราได้ทำสิ่งที่เราชอบ มีความสุขกับมันและมีคนเห็นค่าในสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะ สำหรับการทำคอนเทนต์ดาวบอกกับตัวเองว่าเราต้องรับผิดชอบกับทุกๆ สิ่งที่เราทำทุกๆ สิ่งที่เราลงต้องไม่ทำลายความเชื่อใจ ความคาดหวังของทุกคนที่มีต่อเราค่ะก็สัญญาว่าจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อยากจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองมีความสุขกับตัวเอง ในเวอร์ชั่นของตัวเองค่ะ ฝากติดตามเพจ Facebook เจดาวและมี TikTok Instagram แอท ซีสดาว และปีหน้ามีซีรีส์หนึ่งเรื่องค่ะในขณะที่หนุ่มแมนการินภัทราพัฒน์ที่ผันตัวมาเป็นนักพยากรศาสตร์ตัวเลข และทำรายการแมนครินบนช่อง TikTok และ Instagram รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในหมวด Best Marketing Influencer Award ฟากหนุ่มเป๊กเปรมณัสสุวรรณานนท์ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการพา ไปชมงานออกแบบบ้านผ่านช่อง Spec Space บน YouTube และ Facebook ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง Best Home Design Influencer Award ส่วนอุ๋ยบุตรด้าเบลสได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง Best Health My Influencer Award กับช่องช่องอุ๋ยบุตรด้าเบสและรายการคุยกับอุ๋ยนำเสนอแนวคิดการทำงานและการใช้ชีวิตจากบุคคลที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จบนแพลตฟอร์ม YouTube Facebook และ TikTok เผยถึงความรู้สึกว่าดีใจและแปลกใจครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวคิดว่ามีคนยอดวิวเยอะกว่าผมอีกหลายช่อง แต่มีคนเห็นค่าสิ่งที่ เราทำก็รู้สึกดีใจมากๆครับ และเป็นกำลังใจในการทำงานอย่างดีเลยครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ตั้งใจทำคอนเทนต์น้ำดี ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายเลย แต่สิ่งที่คุณได้กลับมามีค่ามากกว่าเงิน เช่น ความภูมิใจในตัวเองเสพสิ่งไหนบ่อยๆ เราก็จะกลายเป็นสิ่งนั้นอยากให้คน ในสังคมที่เราอยู่เป็นอย่างไรก็ทำคอนเทนต์แบบนั้นครับ ฝากช่องอุ๋ยบุดด้าเบสและรายการคุยกับอุ๋ยด้วยครับ เชื่อว่าคนดูจะได้มุมมองกับการใช้ชีวิตกว้างขึ้นจากประสบการณ์ของผู้คนหลากหลาย ส่วนเพลงก็ยังทำอยู่นะครับ ก็ขอฝากติดตามทั้งผลงานเพลงและรายการคุยกับอุ๋ยด้วยครับ ปิดท้ายกันที่ฟลุกกะล่อนกับช่องโลกของคนมีหนวดนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการแต่งหน้า ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง Best Beauty Influencer Award ติดตามผลการประกาศรางวัล Thailand Influencer Award สองพันยี่สิบสี่ และสอบถามการให้บริการสร้างแคมเปญออนไลน์ สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่หรือทาง